ไปเนาะลูก แล้วจะขึ้นไปช่วยนะแล้วไหม้
อย่าเข้าไปข้างในเยอะเด้อระวังถล่มนะ เหมือนตึกสามชั้นอะเนาะ ถล่มลงมานี้เลยล่ะ อืม หมดเลยไม่เหลือเลย
เหลือเลยเหลือก็โหลกกับเขาเอง นะเหลือก็หัวก็โหลกกับเขาเอง
อือหือ
นู่นน่ะ ไม่ รถอยู่นู่นน่ะ บนมันไม่ยิ่งกว่าอะไรแค่ที่มาแล้วอะที่ผมมาแล้วอะ ตอนแรกนึกเขาอยู่ข้างล่าง คิดว่าอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบนอยู่ห้องเนี้ย
ร่วงลงมาเลยนะ
คิดว่าตอนแรกคิดว่าใครไปจุดยาง ทำไมมันไม่หายสักที
คิดเหมือนกันเลย ที่ว่าใครไปจุดยาง
เพราะควันมันดำเหมือนยางรถอะ
ไม่รู้อะ
บ้านเรามา
ไม่เหลืออะ
ไม่ยอมเอาน้ำใส่ไว้ เขามาอย่างไว พี่ชายเขามา พี่ชาย ลูกเขาเจ้าของบ้านอ่ะคนอ้วน พลอยมานี่ค่ะเขา นี่นอนอยู่นะรัฐเขานอนเป ไฟ ควันมันขึ้นนะรัฐเรียกว่าไฟไหม้บ้านทนายวิ่งมาเอาไฟมันลุก
บ้านพี่นาใช่ไหมคะเนี่ย
เลยนะ เออ
แล้วใครเป็นไรไหมอะคะ
ตายหนึ่ง
ก็พี่ชายของคนที่ พิการอ่ะที่ติดเตียง
อืม ติดเตียง
รถเรายังไม่กลับมาเลย
นะอยู่มุมนั้นนะเพราะมันลุกเสียงมันระเบิดตุ้ม
พี่ชายพี่นา
อันนี้เนาะ เออ
แล้วคนอื่นเหรอคะ
ก็พี่สะใภ้เขาจะไปเอาว่าไปไฟมันถูกตีเป็นแผลเขาเอาไปโรงพยาบาล
เมื่อกี้เนี่ยไปเจ็บไปส่ง
กับหลานจะไปเอาไฟ แกก็เอาเข้าไปเอาไม่ได้ คนนี้
อยู่ไหนอะ
นั่นไง
เอามาแล้ว
เออเข้าไปตรงนั้นเลย
อะเอา อะไรวะ
ใจหายมากเลย
เอา เออ
ฝน
เขาคุมผ้าขาวแล้วจะมาดูอะไร
เอาเขาก็อยากดูกันเนาะคนไม่ได้ดู ไม่เหลือสักอย่างเลยเหรอ คุมผ้าไว้แล้วนะ
คนไหม้ ร่วงออกมาแล้วอ่ะ เนอะ โอ้น่าสัตว์ กว่าจะตาย
เสื้อผ้าไม่เหลือเลยหมดเลยอะ อืม
ทางนั้นบอกว่าไฟไหม้ข้าง
หนูก็คิดว่าฝั่งบ้านหนูฝั่งนู้นตกใจหมดเลยเว้ย อ้าว อ้าว ไฟลุกอีกแล้ว
ข้างบนเนี่ยข้างบนบนหัว
ระวังเนอะ อะไรบึ้มตะกี้นะ
เตาแก๊สเปล่า ถังแก๊สเปล่า
ข้างบนน่ะฉีดดีๆเด้อ อืม
น่าจะไฟช็อตแหละน่าจะไฟช็อต
ไฟน่าจะไฟเนาะแล้วลงจรนะนะ
ไฟแล้วมัน ใช่เหมือนไฟช็อตแล้วมันก็ลุกเลยไงมันไม่เหมือนสมัยนี้สมัย
อืม
มันไหม้ไฟอย่างเงี้ยมันเอาไม่อยู่ ไม้นั่นเลยอ่ะ บ้านเก่า แล้วข้างบนโอ้โห เข้าไม่ได้เลยห้องเขาอ่ะ
แล้วยิ่งเป็นไม้เก่า
อืม เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายโอ๊ยหนูตกใจหมดโอ้ อะไรล่ะเว้ย ตกใจหมดเลย
งูเขียว
อุ้ย
งูเขียวมั้งน่ะบนเหล็กน่ะ บนเหล็กนะบนประตูใหม่แล้ว มันมาจากไหนก็ไม่รู้
อืม
อะไรยังแปลกเสียงอะไรระเบิด
อะไรอยู่เลยอ่ะปุ๊กปุ๊กอยู่เลย เสียงอะไร
ในบ้านมีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรเหลือถังแก๊สจะหมดแล้ว ถังแก๊สเปล่า
เสียง
Hello?
โอ้เร็วหาอะไรกูเห็นตั้งแต่นู่นแล้วกูเห็นตะควันกูนึกว่าใครจุดอะไร
ได้ยินอะไรไหม
ไม่ได้ยินเพราะขี่รถมาจากบ้านนะเห็นตะควัน
โอ้ ที่ว่า
ไม่ได้อยู่นี่
เห็นควันอะไรนะเยอะ
เออนึกว่าควันอะไรมันขึ้นมา นึกว่าเขาเผา ยางรถ
มึงจะให้กูรายงานไงกูมาถึงก็ไฟไหม้แล้วแล้ว คนที่เป็นพิการติดเตียงอ่ะ นั่นแหละเขาอยู่บนบ้านไฟไหม้ตั้งแต่บนบ้านลงแล้วเขาก็หล่นลงมา เข้าใจไหมมันไหม้หมดเลยเขาแบบว่าไม่เหลือคนก็ สภาพแบบว่า เห็นหัวกะโหลกเลยอะ เดี๋ยวจะให้ดู แถวบ้านยีอุ่นยีหุ่นน่ะข้างบ้านยีหุ่นเลยยีอุ่นเลย บ้านคนชื่อเล็กอ่ะ
ใช่เหลือแต่กระดูก
เออกูก็พูดได้แค่นี้มึงจะให้กูพูดอะไรล่ะกูให้ไลฟ์สดให้ดูก็ดีแล้วแหละ
อืม
คนผู้ป่วยคนติดเตียงชื่อเขาบอกชื่อยศนะตาย เน่เน่เน่เจติ๊กเจติ๊ก พี่จุ๋มพี่จุ๋ม อืม
ระวังสายนะเขาลากสาย
ใช่ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะหมดบ้านอ่ะ ไม่มีใครอยู่ไง อยู่แต่ผู้ป่วยติดเตียงอ่ะแล้วตอนนี้ แม่เขาก็อยู่ตอนนี้เขาจะไปช่วยจะช่วยไม่ได้ไงไฟมันลุกเร็วมาก ตอนนี้ เออน่ากลัวมากจริงๆ แม่งไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวไหนหรอก บ้านใครก็คัดเอา safety ทุกอย่างต้องดูเช็คให้ดีเด้อมันร้อน มันไม่เหลืออะไรเลยเนาะไฟไหม้อย่างเงี้ย
คนตายเขากลับไปแล้ว
นี่อยู่ข้างในอยู่เลย
คนตายอ่ะ
คนตายอ่ะ กองไว้อยู่เลย มันไม่เหลือเหลือแต่กระดูกแล้ว มันไหม้คอกหมดไหม้เร็วตั้งแต่ไหม้ตั้งแต่ข้างบนน่ะ ฮะ46เขาอยู่กับ ลูกเขาอยู่กับ แม่คนชื่อเจอ่ะเขาอยู่แล้วตอนนี้เขาเอาไม่ได้เขาเอาหลานออกมาก่อนนี่ไง
เก่งอ่ะพาแม่เขาเป็นสี่แล้วก็เลยพากันไปโรงพยาบาลเก่งไปเป็น
นี่ไง ยังไม่ได้เอาศพออกมาเลยศพยังอยู่ข้างในอยู่เลยเอาผ้าขาวคลุมอยู่เดี๋ยวจะให้ดูรอสักครู่
พี่ชายกับพี่สะใภ้อ่ะเขาไปเก็บผักบุ้งแล้วก็มีคนแก่
ใครจะดูต้องรอดู รอดูนะจ๊ะ ศพกำลังจะเอาออกมาแต่ยังตอนนี้ฉีดน้ำ อันนี้อยู่ ต้องรายงานให้หมดเนาะ
เดลินิว
เดนิวค่ะเผื่อจะได้ออกข่าวเรา ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไรไหม
เอาแล้วกุญแจรถเอาไว้ไหน
มาถึงก็เห็นว่าไฟไหม้เลยน่าจะไฟฟ้าลัดวงจรมั้ง เออกูยังไม่ลงไลฟ์หรอกกูจะเอาให้ดูตอนที่เขาเอาศพออกมาเลยแหละ คนถนนโค้งมึงกูพูดไปมึงจะรู้จักไหมล่ะว่าบ้านใคร เนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาศพออกมานะคะถ้าใครจะดูก็ต้องรอนะคะ
เออรอนะคะไม่รอก็ไปนอน
เนาะ ต้องรอไม่รอก็ไม่ได้เห็นนะคะ
ไม่รอก็ไปนอนค่ะ
เออไม่รอก็ไปนอนเลยค่ะ ทางโค้งอ่ะตรงบ้านยี่อุ่มอ่ะ บ้านคุณชื่อเจอ่ะ แม่มึงก็มาน่าจะอยู่บ้านยี่อุ่มอ่ะ นี่ก็คนเยอะมากนะจ๊ะ ผู้ช่วยกำนันผู้ใหญ่บ้านมาหมดจ้า ทุกหน่วยงานจ้ะคะ ไลฟ์สดไลฟ์สดเผื่อจะได้ออกข่าว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านนี่มากันหมดเลยนะจ๊ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
กำนันก็มาด้วยบอกด้วย
มาแต่แรกเลยค่ะมาตั้งแต่แรกเลยค่ะตอนนี้ควบคุมสถานการณ์อยู่นะคะ เออใช่ใช่ใช่
ผู้ใหญ่บ้านช่วยขนน้ำช่วยตาย
มีคนตายหนึ่งค่ะ คนพิการติดเตียงอ่ะตายหนึ่งนะจ๊ะตอนนี้ยังไม่ได้เอาศพออกมานะจ๊ะรอดูนะจ๊ะ พี่ติ๊กพี่ติ๊กถามพี่ติ๊กหน่อย ลูกเขาอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
เจ๊เจ๊เจ๊นุ่น
มานี่มานี่
นี่ก็ได้
อย่าเข้าไปใกล้นะคะมีเหตุเมื่อกี้นี้ที่
แม่ชื่ออะไร
อาคารทับออกมาหน่อยนะคะ
แม่ชื่ออะไรเจ๊
แม่ชื่ออะไรบอกหน่อย
จ้า
บอกเขาจะเก่ง
มีอะไรให้ดูแล้ว
กูไม่ได้ขายน้ำกูหยุดงานจ้า
เก่งจะเก่งชื่ออะไร
เด็กชายรู้ว่า
นาย
นายเนาะ
นี่นะจ๊ะกำลังอันนี้นะจ๊ะรอดูนะจ๊ะ จับไปด้วยเด้อระวังเป็นอะไร นี่นี่ นี่นี่ ใครเนี่ยนี่นี่ โอ้ยมึงอย่าพูดถึงเรื่องกินเหล้าอีกกิ๊กพักก่อนเรื่องเหล้า เอาเรื่องตอนนี้ก่อน สาเหตุกูก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่กูรู้ว่าไฟไหม้แล้วกูก็เลยมาไลฟ์สดให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ
ได้แป๊บเดียว
ตอนนี้เขากั้นแล้วไม่ให้ใครเข้าแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้กั้นแล้วจ้ะกั้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกำลังจะไปดูศพนะจ๊ะ นี่คนช่วย ศพนะคะ แบบไลฟ์สดไหมล่ะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะช่วยผู้ประสบ ภัยนะจ๊ะ จ้าขอบคุณค่ะนะ ขอบคุณนะคะ
กลับจากสภาพอดี ครับ พอดี ลูกน้องที่หน่วยกู้ภัยพอดีเลย
เอาไปทำห่าเลยล่ะ
ที่กู้ไม่เป็นนะครับ
คนช่วยเหลือกันนะคะไม่ทอดทิ้งกันนะคะ รอดูนะจ๊ะ <laughs>
แข็งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูจะแคปไปให้เมียมันดูอีดาว
ออกมาแล้วออกมาทันออกมาได้
ออกมาแม่เขานั่นแหละเขาออกมา
ไอ้นิวอ่ะ
แม่เขาออกมาแล้ว
แต่เขาช่วย
ขาน่าจะเหยียบกัน
นายกไม่ได้
เขาขึ้นไปช่วยแล้วแต่เขาเหยียบอะไรไม่รู้
ที่ไปโรงพยาบาล
เขาเหยียบไฟ
เขาเหยียบไฟหรือเหยียบอะไรเขาเลยช่วยไม่ได้เขาก็วิ่งขึ้นไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันบ้าน เออ
คน ที่อยู่ด้วยกันขึ้นไป
46เขาบอก46เขาบอก46อ่ะ เออเดี๋ยวมึงเจอกูประจานไอ้พี่ชัย เดี๋ยวมึงเจอกูประจาน เยอะจ้า นายก กำนงกำนันมาหมดจ้ะ
มันต้องอะไรระเบิดด้วยเนาะ มันไฟอ่ะ
ก็เผื่อก็ไฟฟ้าลัดวงจรแล้ว
ไฟมันลัดเขาว่ามันข้างบนเลย
ข้างบน
ปั้งระเบิดเลย
มาลัดตั้งแต่ข้างบน
แต่จะระเบิดเอาอะไรไม่ทัน
คนก็อยู่ข้างบนเนาะแต่อันนี้
มันตกใจอ่ะคนมันตกใจอ่ะ
เพราะว่าบ้านเขาไม่มี safety มันเป็นบ้าน
มันไม่มีที่กัดไฟไง
ใช่มันเป็นบ้านเก่ามันแบบเขายังไม่มี safety ไม่มีอะไร มันเป็นบ้านแต่สมัยไหนแล้วแต่สมัย
น้อยเลย แต่มันวันเด็กน้อยอยู่นู่นเนี่ยมันเด็กน้อยก็อยู่เลย
เขาพี่จะไพ่จะวิ่งขึ้นไปแต่ไม่รู้ว่าไฟหรืออะไร
อะไรล่ะตกอยู่ในรถ
เหยียบ
เออ
ไม่ได้เอาได้ออกออกเอาหลานตัวเล็กออก
ไปโรงพยาบาลแล้ว เด็กสองเนอะ
เอาหลานไว้บ้านไม่ไหว
แป๊บเดียว
นายเกษตรมณีนี่อายุเท่าไหร่คะเกตมณีอายุเท่าไหร่ แล้วเด็กที่แบบนี้ม.2 ม.2อายุเท่าไหร่13 14
คนไหนอ่ะไอ้คนไหน โอ้ เรียกว่าน่ะบ้านเจ้าของเนาะ ถึงว่าเขามาไว
อยู่ฝั่งขวา ดีนะนุ่น
คนเสียชีวิตมีเท่าไหร่46
ว่าไงเพื่อนบู บ้านอยู่นี่ ทำงานที่ไหน แวะดูแล้วเนี่ย
บ้านแฟนนะ ละเนี่ยหลาน
อ๋อ ศพอยู่ข้างในอยู่เลย ผู้ป่วยติดเตียงนะ ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยเขาผ้าขาวคลุมอยู่
ใครใส่รองเท้า safety
ถนนโค้งจ้าถนนโค้ง
พี่คะน้ำ ไปตรงนี้ ว่าไงเจ๊
<laughs> จำไหม ไปนอนโรงพยาบาลมา สับนิ้วตัวเอง ดีไหมล่ะ
หลาน ลูกไอ้เจไง โอ้ย
ศพที่แรกมันอยู่นอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ร่วงลงมา ไหม้ข้างบนก่อนไหม้เร็วมาก แล้วก็ร่วงลงมาปุ๊บเลย ตอนนี้เขาบอกว่าเหลือหน้ากะโหลกถึงกะโหลก แต่เข้าใจเราแหละ
ไม่รู้เขาของทำไมเนี่ย
อุ้ยสงสารมันดิ โตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กแต่น้อย รุ่นพี่ที่ปีนึง
อยู่เรื่องไอ้พรเนี่ย
แล้วบีบหนูเห็นคาตาเลยอะตก หล่นมาแต่สังกะสี
หมูไปไหนพี่หมู เขาให้ไปส่งศพนู่นก่อนเขารออาบน้ำศพ
<laughs>
เพชร หมูพี่หมู
ไอ้นี่มันไปดูพ่อมันแม่มัน
อยู่ข้างในนั่นแหละ
เรียกหมูเรียกพี่หมูให้หน่อย เขารออาบน้ำศพไปส่งศพให้ก่อน เขาบอก
<laughs> ศพอีกศพหนึ่งก็ยัง ศพอยู่บนรถอีกศพหนึ่ง
พี่ หมู ไม่มันมีหลังรถอยู่
เขามีคนตายเลย
มี
กี่คน
ตายหนึ่ง ผู้ป่วยติดเตียง ช่วยไม่ได้นะ
เป็นไรไฟฟ้าลัด
น่าจะลัดวงจรนะข้างบน
ไปตลาดนัดข้ามมารถไฟไหน บอกว่าไฟไหม้
คนอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวมาต้องเดี๋ยว เบาเบาเบา
ตอนนี้กำลังจะเอาศพออกมานะ รอดูนะจ๊ะรอดู
น้ำมันรถก็ไม่มี นี่ด่วนด่วน
มันหยดกันน้อยเดียวแล้วเนาะไฟลวกมันไฟแรงจะตายบุ่มบุ่มบุ่ม
โอ้ยมันเห็นถึงบ้านฉันนั่นน่ะที่แรกนึกว่ามันไม่ไหม้ที่นี่นะนึกว่าไหม้ข้างหลังบ้านกำนัน ใจนะ
มันโอ้โหไม่แรง
เพราะว่าเอาใครมาเผาอะไร
ไม่แรง
วันสูงมาก
ผมนอนไปอยู่หน้าบ้านผมเอ้าไฟอะไรดึกไฟไหม้ผมยุ่งยากนอกออกไปก็อยู่พักปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมวิ่งออกวิ่งมา แล้วมาช่วยมันนี่แหละมันช่วยไม่ได้ไฟมันแรงจัด
ตายคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ตายคนเดียว
ตายได้ไอ้น้องไอ้เล็ก
ไอ้ยศ
มาแล้วนะออกมาแล้วนะ
ออกมาแล้วเนี่ยเขาออกมาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ศพกำลังออกมานะจ๊ะ
นี่ก็ได้พี่ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยหนีมึง
ร้อยเวรถ่ายรูปเปล่า
นี่นะจ๊ะคือศพนะจ๊ะ
เสียงก็พูดอยู่นั่น
อ๋อ
ขาขาดแล้วมั้งนะ
เอาอีกผืนนะ ถ่ายไหม
ถ่าย